คุณหมอตอนแรกอะบอกว่าแบบเอออาจจะต้องถอดออกนะ
อยู่ดีมันกลับมาบวมใหม่ คือแอมบอกเลยว่าแอมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเว้ย เออเราก็ไปดูดไอ้แบบน้ำเขาเรียกว่าอะไรไปดูดเลือดที่แบบมันคั่งออก แอมแพ้ทุกอย่างเลยในตอนนั้นคืองงมาก คันไปทั้งจมูกคันไปทั้งคอคันไปหมดเลย สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cineholic อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่พิเศษอีกแล้ว เพราะว่าจะเป็นการมาเล่าประสบการณ์ศัลยกรรมส่วนตัวของแอมนะคะ ให้ฟังอะเรื่องราวก็คือมีอยู่ว่าวันนี้คือวันพุธและแอมอาจจะมีผ่าตัดแก้จมูกใหม่ในวันศุกร์นี้ ก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่า แล้วก่อนหน้านี้ before after เป็นยังไง เริ่มจาก before ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมีดั้งชิ้นนี้ขึ้นมานะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันธรรมชาติมากใช่ปะมันคือซิลิโคนนะคะ ก่อนหน้านี้คือจมูกแอมอะตรงช่วงสันอะมันจะไม่มีเลยอย่างที่ทุกคนเห็น คือมันไม่มีมิติเวลาถ่ายรูปออกมาละกัน เมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนาะก็เลยตัดสินใจว่าทำจมูกดีกว่า บางคนทำจมูกขึ้นมาอันเดียวอะก็คือปังเลยหน้าเปลี่ยนเลย ก็เลยตัดสินใจเลือกคลินิก แล้วก็เลือกราคาณตอนนั้นอะคุณหมอก็บอกแอมว่าจมูกแอมอะมันเสริมเยอะไม่ได้ เพราะว่าฐานจมูกจริง ๆ ของเรามันเบี้ยว ปลายมันเบี้ยวไปด้านซ้าย ตอนนี้ก็ยังมีความเบี้ยวอยู่ ยิ่งเสริมสูงปั๊บความเบี้ยวมันจะเห็นชัดขึ้น หมอก็เลยไม่แนะนำจริงแล้วหมอแนะนำให้แอมอะผ่าตัดในแบบเทคนิค open ก็คือเหมือนว่าปรับโครงกระดูกใหม่ แต่คือนะตอนนั้นเรายังเด็กแล้วเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นก็เลยตัดสินใจที่จะทำแบบปกติคือผ่าตัดปกติเลยก็คือกรีดด้านในจมูกใช่ไหมแล้วก็ยัดแท่งซิลิโคนเข้าไปเป็นอันจบประมาณสักห้าวันมั้งหรือหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยผลลัพธ์ออกมาเราอะค่อนข้างพอใจเฮ้ยมันมีตรงนี้ขึ้นมาจริง ๆ แล้วมันทำให้หน้าของเราอะดูมีมิติขึ้นนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบถ่ายรูปมุมไหนเราก็รู้สึกว่ามันสวยขึ้นมันอาจจะยังไม่ยุบด้วยมั้งด้วยความที่ซิลิโคนมันยังลอยอยู่ จมูกของเรามันยังไม่รัดแกนซิลิโคนนั้นเข้ามา สันมันเลยดูสูงอยู่ แต่พอนานวันเข้าอ่ะ พอมันรัดแกนปุ๊บสันมันจะลาบลงไปอีกนิดนึง ด้วยความที่หน้ามันมี baby fat เรายังเด็กอยู่ใช่ปะเราก็เลยโอเคตัดสินใจ ฉีด fat ฉีดโบท็อกเพื่อให้หน้าของเรามันเล็กลง พอหน้าของเรามีกรอบชัดมากขึ้น ตาจมูกปากมันก็จะแบบเด่นขึ้นมา ที่เราตัดสินใจที่จะทำใหม่ รู้สึกว่ามันยังไม่เป๊ะตรงปลายจมูกอ่ะมันจะมีความเอียง เราอยากได้ความเป๊ะ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนที่ใหม่ อยากทำให้มันดีไปเลย ก็มาที่วันนี้ คราวนี้อยากจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะทำจมูกแล้ว ก็เลยตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ การแก้ครั้งนี้มันจะค่อนข้างเป็นเคสใหญ่นิดนึง คือเราจะต้องดมยาสลบด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เคยดมยาสลบมาก่อนเลย
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบแล้ว เรากำลังจะไปที่คลินิก คุณหมอนัดตอนเจ็ดโมงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการผ่าตอนเก้าโมง มีการเปลี่ยนเวลาเล็กน้อย ก่อนมาก็คือเราต้องมีการอดน้ำอดอาหารประมาณ แปด ชั่วโมงนะคะ เพราะวันนี้จะมีการดมยาสลบ แล้วก็น่าจะเป็นการผ่าที่นานที่สุดแล้ว เพราะว่าใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมง ซึ่งวันนี้เราได้เตรียมเล็บมาแล้วนะคะ ก็คือมุมข้างมุมตรง แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือเราอยากให้มันออกมาแบบ jisoo ที่สุดนะ ตอนนี้อยู่หน้าคลินิกแล้วนะคะ ก็คือยังไม่มีใครมาเลยด้านใน ก็คือเช้ามากเช้าตรู่เวอร์กำลังจะเข้าผ่าตัดแล้วนะคะ คือวันนี้จะผ่าตัดแบบผ่าตัดแบบ mini open ตัดปีกหลังหูแล้วก็ interdome ก็คือเหมือนกันเป็นการเย็บตรงปลายจมูกให้มันพุ่งขึ้น แบบนี้ คิดว่ายังไงคะ
อ่าก็คือลักษณะ slope แต่อันนี้ปลายไม่ได้เชิดเนาะอืมปลายไม่ได้
อืมใช่ค่ะคือหนูไม่แน่ใจว่าแบบมันแบบไหนถึงจะเหมาะกับหน้า แต่คือแค่ว่าชอบด้านข้างของคนนี้
เออต้องบอกเลยว่ายังไงก็ไม่เหมือนแต่ก็คืออันนี้เป็นการดูสไตล์ที่ชอบว่าชอบแบบเออหวานหวานหน่อยแต่ดูคมอย่างเงี้ยเออเนาะคือเวลาที่เราดูรูปที่ชอบเนี่ยมันจะเป็นการดูเป็นแนวทางท้ายแล้วเนี่ยคือมันต้องปรับให้เข้ากับโครงหน้าเพราะว่าโครงหน้าแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีทางเหมือนกัน
ประมาณนี้ ใช่ค่ะใช่ อืม ค่ะ ได้ค่ะ
นะแต่ว่าโอเคได้ไอเดียเออเราต้องปรับตรงนี้ขึ้นมานิดนึงให้มันให้มันรับกับช่วงหน้าผากเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยให้มันมนๆหน่อยอันนี้ปลายมันดูทิ่มๆหน่อย
อันนี้คือสภาพหลังเสร็จนะคะ แล้วก็มีแผลที่หลังหู เราจะเล่าความรู้สึกให้ฟังต่อนะคะ คือเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในห้องผ่าตัดอะเราใช้เวลาจริงๆประมาณ สาม ชั่วโมงนะ หมออาจจะให้ดมยาสลบตอนที่เราจะผ่าจมูก เพราะฉะนั้นไอ้ตอนที่หลังหูอะเขาจะผ่าออกไปก่อนใช่ปะ แล้วคือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันก็คือหวาดเสียวเหมือนกันนะ เพราะว่าเราต้องนอนตะแคงใช่ปะ แล้วหมอก็แบบมาผ่าผ่าผ่า แล้วคือฉีดยาชาก็จริงแต่เราจะยังได้ยินเสียงอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่คือแบบว่าพี่วิสัญชนีน่ารักมากก็คือมีการจับมือด้วย จับมือเพราะมือเราเย็นมาก เขาจับมือตลอดเวลาเลยอะ เหมือนแบบเหมือนคนจะคลอดลูกเลยอะ เออ ประทับใจมาก แล้วก็จังหวะที่เราอะเหมือนแบบเขาแบบฉีดยาสลบเข้ามาที่เส้นใช่ไหม แล้วก็แบบสักพักนึงอะเราก็จะแบบบล็อกไปเลยเว้ย หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย แล้วอยู่ดีก็ตื่นขึ้นมาเหมือนเราแบบเหมือนเราได้หลับแล้วเราก็ตื่นขึ้นมา แล้วตอนนั้นน่ะแอมแบบตัวสั่นมากเว้ย ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน คือสั่นเพราะว่ามันไม่รู้หนาวหรืออะไร สุดท้ายแล้วคือเขาก็ดูแลดีมากค่ะ ให้กินน้ำหวาน ให้กินยาแก้ปวด เออ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันเหมือนหลับไปเลยเว้ยทุกคน แล้วก็แบบตื่นขึ้นมาแล้วก็อ้าว เสร็จแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเป็นวันที่ จริงๆก็เป็นวันที่สิบแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าแบบเออมันเป็นยังไงบ้างเนาะ เกือบสิบกว่าวันที่ผ่านมานะคะ คือแอมจะต้องนอนอย่างเงี้ย อันนี้คือหมอนรองคอนะคะ แต่ว่าคือเอาผ้าขนหนูมารองเอาไว้ เพราะว่าตอนนี้หัวเน่ามาก แม่ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าเออเราสระผมยังไง เดี๋ยวให้ดูว่าแบบเราทำหมอนสูงยังไง คือเราอะเอาแบบเอออย่างเงี้ยด้านหลังอ่ะ อันนี้คือหมอนข้างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นหมอนรองข้างล่างนะ ตอนนี้กำลังดูแม็กกี้อยู่ แล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ตลกดีจัง คือมันแบบว่าเป็นการรีวิวชีวิต สิบสี่ วันใช่ไหมที่กักตัว เราก็เลยลองมารีวิวชีวิต สิบ วันที่พักฟื้นหน้าบ้าง เอาจริงๆก่อนหน้านี้ไม่กล้า ไม่กล้าถ่ายให้ดูเยอะเว้ย เพราะว่ามันรับตัวเองไม่ได้ คือตอนนี้ก็แบบมันดีขึ้น ประมาณนึงแล้วนะ ก่อนหน้านี้แบบไม่ไหวจริงๆแม่ หลังจากที่ตัดไหมเสร็จอะกลับมาคือเราแบบรู้สึกรับตัวเองไม่ได้จริงๆเว้ย เมื่อไหร่มันถึงจะแบบกลับมาเป็นแบบนี้สักทีนึง ต้องเป็นภาพนี้นะคะ ภาพที่ใส่หมวกสีฟ้านะ อันนี้คือแบบหลังทำเสร็จใหม่ๆนะคะ อันนี้คือบวมน้อยลงแล้วนะ แล้วตอนแรกนะ จะบอกเลยว่ารูจมูกมันไม่เท่ากันด้วย เพราะว่าด้านเนี้ยมันจะบวมกว่า ตอนนี้ก็แอบบวมกว่านิดนึงเหมือนกัน จริงๆมีเรื่องพีคกว่านี้เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาแบบเล่าแบบเก็บ detail แบบเยอะๆตลอด สิบ วันที่ผ่านมาให้ฟังอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันยังแบบเมาส์แบบแรงๆไม่ได้ มันยังแหกปากมากไม่ได้ อรรถรสมันก็เลยจะไม่สุดนะคะ เออจะบอกว่าแผลหลังหูโอเคแล้วนะคะ ไปที่ไปถอดหมอน เอ้ยที่ไปแกะหมอนออกมาแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าชีวิตของการไม่ได้ล้างหน้าตลอด สิบ วัน ไม่ได้สระผมหรือว่าอะไรเงี้ยมันคือชีวิตของการพักฟื้นนะคะ เริ่มจากอันดับแรกเลยคือเราต้องเช็ดหน้า เพราะเราล้างหน้าไม่ได้สำลีนะคะ ชุบน้ำแล้วเราก็เช็ดไปตามหน้าของเรานะคะ แล้วก็ เนี่ยมันคือน้ำเกลือที่เขาให้มาเช็ดทำความสะอาดบริเวณแผล แล้วก็จริงๆแล้วเขาอ่ะจะให้ มันเป็นที่เอาไว้ทาบริเวณแผล แก้การอักเสบก็คือ ใช้ขนมเนี่ยปลายปลายปลายทา เก็บเอาไว้จะได้รู้ว่ามันยากลำบากยังไง
ทำให้มันแบบเออดีครั้งเดียวเจ็บตัวบ่อย
แปะพลาสเตอร์กันน้ำ เออ อย่าแรงมาก โอ้โหสภาพหลังหัว ไม่ไหวแล้ว
ๆโอ้ กว่าจะมาเป็นคุณแอม
ทุกคนคะเรากลับมาถึงบ้านแล้วเราก็จะเห็นว่าแบบรูจมูกมันยังไม่เท่ากันนะแล้วข้างบนมันก็ยังบวมๆอยู่แต่ว่าแบบพอถอดไหมออกไปแล้วรู้สึกว่าแบบโล่งขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเราจะมา ล้างหน้าในรอบสิบวันนะคะพี่พยาบาลเขาบอกว่าแบบเฮ้ยมันโชคดีที่แบบว่าเราไม่ได้ล้างหน้าสิบวันแต่มันก็ไม่มีสิวอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหน้าเราเนี่ยแห้งหนักมาก คือแบบหน้าแห้งมากๆแบบไม่ไหวแล้วว่า ส่วนหนึ่งเลยมันเป็นเพราะว่าเราอะกินยาแก้อักเสบแล้วเราอะก็ไม่ได้ทาครีมบำรุงเลยตลอดสิบวัน ยาแก้อักเสบมันน่าจะมีผลข้างเคียงที่ทำให้แบบผิวหนังแห้งแล้วก็คือช่วงนี้มันแบบอยู่ในช่วงอากาศแห้งด้วยอะพอตัดไหมเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราอะก็จะต้องทาตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เอาไว้ทาลดรอยแผลเป็น ที่เราต้องทาลดรอยแผลเป็นก็เพราะว่ามันจะมีรอยกรีดนะคะบริเวณปีกจมูกแล้วก็ตรงกลางอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้สังเกตดีๆอะมันมองไม่เห็นเลยนะ มันเป็นแค่รอยแบบจางๆมากๆ แล้ววันนี้ก็ถึงวันที่ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบ กว่าๆก็คือเกือบจะหนึ่งเดือนแล้วแหละ ก็เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูเลยเนาะว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะมันยังมีความบวมอยู่เนี่ย อันนี้คือด้านข้าง คือถ้าเกิดรวบผมขึ้นก็จะ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ให้เห็นให้เห็นชัดๆเนาะ โอเค ไม่นึกเลยว่าเราจะมาเจอกันในสภาพอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เท้าความก่อนว่า เออเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี้ย จริงๆแล้วไอ้ภาพที่ทุกคนเห็นไปอ่ะ ช่วง ยี่สิบ วันนั้นอะหลังจากนั้นมันก็ยุบลงอีกนะ แต่ว่าพอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ช่วงวันที่ ห้า กุมภาคือแอมอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ คือเหมือนเราไปกินหรือเปล่า เหมือนเราไปกินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันแบบมันทำให้จมูกเราอะเริ่มบวมตั้งแต่วันที่ห้าเว้ย แล้วก็พอวันที่หกปุ๊บก็เลยไปหาหมอทันทีนะ หมอก็เลยให้ยายาแก้อักเสบที่แบบฉีดเข้าเส้นเลยอะเออ แล้วก็ได้รับยากินมาอีกอะม็อกซี่อีกมากินอีกห้าวัน คือเสร็จปุ๊บใช่ปะหมอก็นัด follow up อีกทีวันที่ สิบสี่ ก็เราก็ไปเสร็จปุ๊บคือจมูกมันก็ยุบอะไรปกติเลยนะ คือเหมือนกับมันเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเว้ย แต่พอเมื่อวานนี้ตอนเย็นมันเหมือนกับพอยาหมดโดสปุ๊บอะมันบวมกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งเว้ย ก็เลยแบบวันนี้ก็เลยรีบไปหาหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณหมอตอนแรกอะบอกว่าแบบเอออาจจะต้องถอดออกนะ เพราะว่าเหมือนข้างในมันอักเสบหรือเปล่า ซึ่งคุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราอะลองเจาะก่อนว่าเออถ้าด้านในมันเป็นแบบค่อนข้างเป็นน้ำเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือควรจะต้องเอาออกแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่จมูกเราอักเสบอะแล้วมันมีซิลิโคนอยู่อะมันเหมือนกับว่ายามันจะเข้าไปไม่ถึงเนื้อเยื่อที่แท้จริงของเราอะไรเงี้ยมันจะแบบรักษาได้ไม่เต็มที่ ก็เลยลองเจาะดู พอเจาะเสร็จปุ๊บมันเป็นเลือดปกติ ซึ่งมันก็คือยังไม่ได้อักเสบข้างใน หมอก็เลยดูดเลือดออกไป แล้วก็อันนี้ที่แปะออกมาเพราะว่าแบบอยากให้มัน sterile ก็คือเดี๋ยวครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่อยถอดออกให้มันแบบแผลไม่ไม่เพิ่มช่องทางการติดเชื้ออีก ซึ่งวันนี้นะคะคือแอมก็เลยไปให้ยาอีกรอบหนึ่งเป็นยาแก้อักเสบนะคะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าจะให้ยาตัวเนี้ยสามวันติดก็คือวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนะคะ คือที่แอมจะต้องไปให้ยา แล้วก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นภาวนาว่าเออก็คือไม่อยากถอดออก เดี๋ยวมารอดูค่ะ แล้วก็แอมก็คือจะคิดว่านะสามเดือนต่อจากนี้คือพูดกับตัวเองเลยว่าเราจะกินเหมือนตอนที่เราแบบพักฟื้นเมื่อตอนเดือนแรก จะไม่กินอะไรที่มันแบบสุ่มเสี่ยงอีกต่อไปแล้ว เพื่อที่จะให้จมูกเนี้ยมันแบบมันหายอย่างสนิทจริงๆนะ ก็เดี๋ยวมารอดูละกันเนาะว่าแบบมันจะเป็นยังไง เอาจริงแอบเครียดนะ เพราะว่าเออคือแบบไม่อยากเอาออกจริงอะ Hello ทุกคนหลังจากวันนั้นที่เราแทบจะร้องไห้เพราะจมูกมันบวมไม่ยอมหยุดใช่ไหมก็พอเราไปเอายาเข้าเส้นครบสามวันแล้วก็กินยาอีกหนึ่งโดสใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นสองอาทิตย์ก็คือวันนี้ก็กลับมาแล้วก็ค้นพบว่าโอเคตอนนี้นะคะมันไม่บวมแล้วเพื่อความมั่นใจเนาะว่าเออที่แอมทิ้งระยะเวลานานก็เพราะว่าเออกลัวมันจะบวมขึ้นมาอีกใช่ไหมในช่วงที่ผ่านมาที่แอมสัญญากับตัวเองไว้ว่าเออเราจะกินดีแล้วก็แบบจะดูแลตัวเองอย่างดีใช่ไหมก็คือหนึ่งเลยคือแอมมานอนหมอนสูงแล้วก็เออกินน้ำมะพร้าวทุกวันอาหารการกินก็คืองดเลยนะคะของเค็มเผ็ดหมักดองทะเลกระป๋องแสลงปลาลงปลาร้าของดิบซูชิอะไรคือเลิกกินหมดเลยแล้วก็กินนมนะคะแล้วก็เน้นโปรตีนหมูไก่อะไรอย่างเงี้ยตีซะว่าตั้งแต่ทำจมูกมาจนถึงตอนเนี้ยก็ประมาณสองเดือนครึ่งแล้วถือว่าเป็นการมารีวิวจมูกเอ่อในรอบที่แบบเกือบจะใกล้ๆครบสามเดือนพอดีเลยละกันเนาะจะบอกเลยว่าเราเนี่ยได้มี reference เป็น jisoo ใช่ไหมแล้ววันนี้เราก็เลยใส่เสื้อแบบ jisoo มาแต่เดี๋ยวจะมารีวิวไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะว่าเอ๊ะมันจะเป็น jisoo ได้ยังไงมาแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือเราไปเปลี่ยนทรงผมมานะคะ เหมือนไหมอะแม่ <laughs> ณวันนี้นะคะคือแอมรู้สึกว่าแอมมาพอใจในจมูกของตัวเองแล้วแล้วก็มันเข้ากับหน้าเรามันเหมือนอย่างที่คุณหมอบอกเลยว่าเดี๋ยวหมอจะทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้มันเข้ากับใบหน้าของหนูตอนแรกแอมรู้สึกมันแบบแบนไปด้วยซ้ำอันนี้คือความรู้สึกแรกเลยนะคือแบบทำไมมันแบนจังวะทำไมมันเหมือนเดิมเลยวะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เข้ากับหน้าเราคือความโด่งไม่ใช่คำตอบสุดท้ายการที่เรารู้สึกว่าถ้ามันโด่งมันคือสิ่งที่ดีแต่มันอาจจะไม่เข้ากับหน้าเราก็ได้ใบหน้ามันมีมิติมากขึ้นบวกกับเพื่อนก็ทักด้วยว่าแบบคือเพื่อนบอกว่าหน้าเรามันดูเรียวขึ้นแล้วมันดูยาวขึ้นอันนี้ไม่รู้นะว่ามันแล้วแต่มุมมองของคนนะแต่นี่คือสิ่งที่แอมได้รับมาจากคนรอบข้างนะคะอ่าเราก็จะให้ดูใกล้ๆเนอะในแบบมัดผมจะได้เห็นจมูกชัดๆ ในส่วนของปลายเนี่ยมันตรงขึ้นนะแต่ว่ามันยังเบี้ยวๆอยู่นิดนึงเพราะว่ามันยังไม่ไม่ยุบบวมเต็มที่นะคะทีนี้นะคะมาเล่ากันที่ความพีคที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของดิฉันในช่วงสองเดือนกว่าที่ผ่านมานะคะพูดเลยนะ รีวิวโดยรวมเลยก็คือไม่เจ็บคือมันเจ็บมันทนได้อยู่แล้วเว้ยแต่ความทรมานอ่ะโคตรเยอะเลยกับการทำศัลยกรรมครั้งนี้จริงๆนะคะเริ่มจากวันแรกเนาะที่เราทำกลับมามันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้ปวดอะไรขนาดนั้นเลยนะแต่พอแบบสามวันผ่านไปใช่ป่ะเราไปเอาหมอนผ้าที่แบบรองหลังหูออกเออเออมันไม่น่าเห็นแน่เลยอะหลังหูของเราอะ เห็นไหมไม่รู้นะคือณตอนนี้มันเหมือนรอยพับของหูปกติเลยนะคะมันไม่ได้เห็นเป็นแบบรอยเย็บอะไรที่มันน่ากลัวเลยนะคือบอกเลยว่าที่นี่ทำดีมากนะคะในช่วงสามวันแรกอะเรายังทนได้เว้ยหลังจากที่ไปเอาหมอนหลังหูออกแล้วเรารู้สึกว่าโอเค ผมนี่อันนี้คือพูดเรื่องเรื่องของผมนะคือผมอะไม่สระก็ได้รู้สึกว่าเออมันก็ยังแบบว่าทนได้เนาะแล้วคือพี่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอะพอถอดหมอนหลังหูออกปุ๊บอะเราสามารถที่จะสระผมได้แล้วหมายความว่าให้ไปที่ร้านแล้วให้ร้านสระให้แต่อย่าให้น้ำมันกระเด็นโดนหลังหูพอได้ฟังแบบนี้ปุ๊บเราก็ยังรู้สึกระแวงอยู่แล้วเราก็ไม่กล้าไปเว้ยแต่พอเข้าสู่วันที่ห้าปุ๊บอะคือมันทนไม่ไหวแล้วทุกคนลองนึกสภาพนะว่าเหมือนเราอาบน้ำอะแต่เราไม่ได้ล้างหน้าเออมันก็เราไม่ได้ล้างหน้านี่หว่าหมายคือเอางี้คือรวมๆเลยนะหน้าไม่ได้ล้างใช่ปะผมก็ไม่ได้สระเพราะฉะนั้นอะมันเหมือนชีวิตของทุกคนจะแบบเหมือนเราอาบน้ำแค่ช่วงล่างอะแล้วแบบช่วงบนก็คือมีความรู้สึกแบบเหนอะหนะสกปรกตัวเองตลอดเวลาแต่มันแบบไม่สามารถทำอะไรได้ก็เลยตัดสินใจว่าหรือจะไปสระผมเลยดีวะแต่หนึ่งคืออะไรกลัวเพราะว่าตอนนั้นโรคโควิดใช่ไหมกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งระบาดอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยแบบทำยังไงดีวะคิดขึ้นมาได้ว่าโอเคงั้นไปเอาเตียงสระผมของหลานเนี่ยมาสระละกันอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะอันนั้นก็คือแบบว่าเป็นแบบทางเลือกอันสุดท้ายแล้วจริงๆนะและทีเนี้ยในช่วงห้าวันอะคือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม หรือว่าอากาศไม่ดีหรือว่าตอนนั้นแบบร่างกายเรามันวีคเชื้อโรคมันแบบเข้าง่ายแอมแพ้ทุกอย่างเลยในตอนนั้นคืองงมากเพราะว่าปกติกินน้ำแบบบกตั้งแต่วันแรกแล้วพอวันที่ห้าปุ๊บอะแอมกินไม่ได้แล้วพอกินปุ๊บคันคันไปทั้งจมูกคันไปทั้งคอคันไปหมดเลยแล้วก็เลยแบบหยุดกินเว้ยอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเวลาเรากินน้ำอะบริเวณขอบปากของเรามันจะมีแบคทีเรียเออมันอาจจะเกิดจากแบคทีเรียเหมือนแบบปากนกกระจอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับอะไรต่างๆนานาที่มันไม่สมดุลของร่างกายด้วยมันก็เลยเกิดเป็น side effect แบบนั้นขึ้นมาแล้วทีเนี้ยวิธีแก้ก็คือกินของอ่อนทันทีเลยกินน้ำเปล่าไม่เผ็ดเค็มไม่อะไรทั้งนั้นก็คือแบบว่าโคตรของความ clean อะตอนนั้นอะเออแล้วหลังจากนั้นใช่ป่ะก็มันก็เริ่มดีขึ้นนะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ค้นพบคืออะไรรู้ป่ะเริ่มแบบแสบตาเว้ยเพราะอะไรเพราะว่าอะแบคทีเรียบริเวณขอบปากมันมีใช่ปะอย่าบอกนะว่าบริเวณตาจะไม่มีมันมีค่ะแม่คือมันก็มีเหมือนกันแล้วมันทำให้เราอะคันตาแล้วมันแสบตามากบวกกับว่าอะไรอีกตามมาหน้าแห้งเพราะว่าความ balance อะมันไม่มีเราไม่ได้ทาครีมด้วยอันนี้อาจจะผิดที่ตัวเราเองด้วยคือเราไม่ได้ทาครีมเลยเพราะเรารู้สึกว่าการที่เราแบบล้างหน้าไม่ได้แล้วเราไปทาครีมมันจะเป็นการหมักหมมอ่ะอันนี้คิดเองก็เลยกลายเป็นว่าหน้าแห้งแห้งไม่พอทำไมผื่นขึ้นอีกอ่ะหนักเข้าไปอีกเราก็เลยแบบในช่วงนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่แบบเข้าใจแล้วว่าการ quarantine ตัวเองมันเป็นยังไงคือมันทรมานมากจริงๆค่ะแล้วพอหลังจากที่เราได้ไปแบบตัดไหมอ่ะมันก็ดีขึ้นเราแบบล้างหน้าได้เออสระผมเนี่ยเราก็ยังให้แบบพี่เลี้ยงช่วยสระให้อยู่เหมือนเดิมนะหนึ่งเดือนเสร็จปุ๊บเราถึงค่อยมาแบบสระเองส่วนเรื่องที่แบบผื่นมันขึ้นหน้าใช่ปะตอนนั้นน่ะไปหาหมอแล้วก็หายามาทาก็ไม่หายเว้ยแต่ที่มันมาหายเพราะว่าแอมมาไปเลเซอร์ขนที่หน้ามันก็เลยแบบอาจจะเป็นแบบว่ากลไกอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบพอไม่มีขนที่หน้าปุ๊บแบบความอุดตันมันก็เลยไม่มีมันก็เลยทำให้ผดเราไม่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะพอผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนอยู่ดีมันกลับมาบวมใหม่คือแอมบอกเลยว่าแอมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเว้ยอาจจะเกิดจากว่าเราอะนอนหมอนต่ำเร็วเกินไปอันเนี้ยบอกเลยว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคือแอมอะอาจจะเป็นคนที่จะต้องนอนหมอนสูงสักสามเดือนก็ได้ทีเนี้ยพอเรามานอนหมอนต่ำเร็วเกินไปอ่ะมันเลยทำให้เหมือนเลือดขึ้นไปค คั่งแล้วก็นะตอนนั้นเราก็มีการแต่งน่งแต่งหน้าแล้วไม่รู้ว่าคือแผลมันปิดแล้วแหละแต่แบบมันอาจจะแบบเซนซิทีฟอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแล้วเราก็แบบกินแต่ตอนนั้นนะไม่ได้กินไม่ดีนะไม่ได้กินส้มตำไม่ได้กินของดิบอะไรทีนี้พอมันบวมเราก็เลยรีบไปหาหมอทันทีแล้วหมอก็ให้ยาเข้าเส้นหนึ่งครั้งใช่ไหมเราก็กินยาอีกหนึ่งโดสแต่ทีเนี้ยในช่วงกินยาหนึ่งโดสอะแอมอะดันแบบด้วยความซ่าไงก็คือไปกินส้มตำอะอันนี้ยอมรับเลยว่ามันผิดที่เราเองแต่บางคนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหนึ่งเดือนก็กินส้มตำได้แล้วมันอาจจะไม่ใช่สำหรับเราก็ได้คือเราอาจจะต้องเว้นสักสามเดือนหกเดือนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอกินเสร็จปุ๊บในช่วงที่เรากินยาแก้อักเสบมันก็เหมือนมันต่อสู้กันมันกดกดกันไว้เราก็ไม่เห็นไงเออเราก็ชะล่าใจแล้วเราก็ยังไปกินซูชิปลาดิบอีกนะคะก็คือสุดปังมันก็เลยกลับมาบวมใหม่ทีนี้พอกลับมาบวมใหม่อะเราก็เลยรีบไปหาหมอทันทีอีกครั้งหนึ่งแล้วที่เราบอกไงว่าเออเราก็ไปดูดไอ้แบบน้ำเขาเรียกว่าอะไรไปดูดเลือดที่แบบมันคั่งออกอยู่คั่งอยู่ออกเออหลังจากนั้นก็ดูแลตัวเองอย่างดีอย่างที่บอกไป
การทำศัลยกรรมในครั้งนี้ของแอมตกเบ็ดเสร็จนะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน บาท ถือว่าราคาไม่สูงมากเมื่อเทียบกับการที่เราจะบินไปเกาหลี เพื่อที่จะแก้ครั้งที่สาม ถ้าเกาหลีจริงๆน่าจะแพงมากๆเลยอะเพราะว่าเขาจะนับเบิ้ลการแก้ไปแบบทบขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ปะแต่อันเนี้ยถือว่าเป็นการแก้ที่แบบขั้นตอนเยอะแต่ว่าราคาไม่ได้สูงมาก
จริงๆแอมอยากฝากถึงทุกคนอันนี้ก็คือจะปิดคลิปแล้วแหละอยากจะฝากเอาไว้ว่าเออให้เราอ่ะอย่าชะล่าใจสมมติว่าเราเจออะไรที่มันผิดปกติปุ๊บอะหาหมอทันทีคือแอมเนี่ยบวมปุ๊บวิ่งไปหาหมอเลยนะก็คือไม่เคยปล่อยให้กินระยะเวลาเกินหนึ่งวันไม่เคยเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะแบบหายได้ทันท่วงทีการที่เราจะเลือกเอ่อทำศัลยกรรมที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยอันดับแรกคือต้องดูว่าเขาเชื่อถือได้ไหมอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องดูว่าทรงเคสรีวิวที่คนไปทำกับที่เนี่ยออกมาแล้วอะมันเป็นทรงแบบที่เราอะอยากจะทำหรือเปล่าอย่างแอมอย่างเงี้ยแอมอยากได้ทรงเกาหลีเกาหลีหน่อยแอมก็เลยเลือกที่นี่เพราะว่าเคสรีวิวของเขาก็คือแบบมันเป็นในทรงเกาหลีแต่ใครที่ชอบทรงพุ่งๆมันก็มีที่อื่นที่เขาแบบทำพุ่งแล้วก็สวยแล้วก็แบบเฉียวไปเลยอะไรเงี้ยก็ให้เลือกไปทำที่นั่นสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราอยากแบบสวยอะมันจะไม่ใช่แค่นี้แอมอาจจะต้องทำอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าทำคางเพิ่มไหมหรือว่าทำตาเพิ่มหรือเปล่าซึ่งณตอนนี้ในใจก็มีคิดนิดนึงแล้วว่าเอ๊ะหรือเราจะทำคางดีแต่ก็ต้องรอต่อไปนะคะเพราะตอนนี้เราได้รับยาแก้อักเสบเยอะเกินเหตุไปนิดนึงก็ต้องเว้นซะหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทุกคนก็เราจะขอลากันไปเท่านี้เอาเป็นว่าเราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากจะสวยเนาะเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเราจะไปทำอะไรอีกหมายความว่าเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรอีกเราจะไปทำศัลยกรรมอะไรอีกก็รอดูกันต่อไปนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะไปแล้วนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์กันนะบอกบอกกันได้เนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย